ตื่นเช้ามาโคตรดับงาออกจากบ้านแต่ใจแข็งแกร่ง ล้อหมุนไปในทุกเส้นทาง แม้แดดร้อนฝนตกหรือฟ้ามันครึ้มจางเสื้อกันฝนติดหลังใจยังไม่ถอยก็ไรเดอร์อย่างฉันมีฝันเป็นแรงคอยเช้าตรู่สตาร์ทรถลุยงานอีกวัน ใส่หมวกกันน็อกมือจับแฮนด์ไม่มีวัน แอปดังแจ้งเตือนงานใหม่เข้ามาจะส่งมันไกลแต่ใจฉันยังวิ่งหาฝ่าแดดที่ร้อนฝ่าฝนที่ซัดข้าวกล่องในกล่องฉันถือด้วยความสัตย์ถึงมือคุณแน่แม้ทั้งมันจะชันไรเดอร์อย่างฉันยังยิ้มในทุกวัน บางทีต้องรอที่ร้านเป็นชั่วโมง เสียงท้องร้องดังแต่ใจยังประคอง เพื่อครอบครัวเพื่อความฝันในวันใหม่ ฉันจะลุยไปแม้เส้นทางจะยากไว้หมุนไปในทุกเส้นทาง แม้แดดร้อนฝนตกหรือฟ้ามันครึ้มจางเสื้อกันฝนติดหลังใจยังไม่ถอยก็ไรเดอร์อย่างฉันมีฝันเป็นแรงคอย ผู้คนในเมืองใหญ่วิ่งหาเวลาทองไรเดอร์อย่างฉันแค่หวังให้วันมันไม่ต้องเหนื่อยเกินไปแต่ทุกหยดเหงื่อที่ไหล คือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตมีไฟ บางคนมองเราดูธรรมดา แต่ใครจะรู้ว่าภาระที่ฉันถือมันหนักหนา ไม่ใช่แค่ข้าวในกล่องแต่คือความหวัง ส่งถึงมือคุณเหมือนส่งฝันไปในเส้นทาง ฉันรู้ดีว่างานนี้มันไม่ได้ง่าย รถติดฝุ่นควันปัญหามากมาย แต่ทุกครั้งที่ลูกค้ายิ้มฉันอุ่นใจเพราะรู้ว่าฉันทำให้วันของใครดีขึ้นไปทุกเช้าจนเย็น ลุยทุกโซน ใจไม่เคยหยุดแม้โลกมันจะโคนไรเดอร์อย่างฉันไม่ได้แค่ส่งของ แต่เราส่งความหวังในโลกที่มัวหมอง ล้อหมุนไปในทุกเส้นทาง แม้แดดร้อนฝนตกหรือฟ้ามันครึ้มจาง เสื้อกันฝนปิดหลังใจยังไม่ถอยก็ไรเดอร์อย่างฉันมีฝันเป็นแรงคอ ล้อหมุนต่อไปแม้ชีวิตมันจะเหนื่อย ทุกไมล์ที่วิ่งไปใจฉันไม่มีเบื่อไรเดอร์คนนี้ฝากฝันไว้ในมือคุณ เพื่อวันพรุ่งนี้ฉันจะสู้จนล้อไม่หยุดหมุน
หูฟังระดับเทพ และโปร YouTube Premium กดลิงก์สินค้าได้เลย